วันนี้เนี่ยผมก็ได้เอาข้าวมาจากที่บ้านนะฮะแล้วก็ทอดหมูมาด้วยนะครับ นี่กิน และตอนนี้นะครับผมก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับผม ตกมาปล่อยๆนะครับผมตลอดทั้งวัน พอถึงช่วงเย็นเนี่ยได้ยินเสียงแต่ฟ้าร้องนะฮะ สวัสดีครับผม สวัสดี PFC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับพบกับผมน้องเชนจากช่องลองดูเคหรือในเพจน้องเชนนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะพาพี่ๆเนี่ยเข้าป่าอีกเช่นเคยนะครับผมหากพี่ๆคนไหนที่กำลังรับชมคลิปของผมคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็จะไปยัง บ้านต้นไม้ของผมนะฮะก็ไม่ได้มานานมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยบ่อยครั้งที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะก็เป็นเพราะว่า ผมเนี่ย ขึ้นไปที่ไร่ตลอดทุกวันเลยนะครับผม ว่างเมื่อไหร่ผมก็เข้าป่าถ่ายคลิปให้พี่ได้ชม ได้ ดูกันนี่แหละครับผมก็วันนี้ว่างครับผม ไปครับพี่ๆไปเจอกันข้างบนนะฮะว่า ไอ้ที่ว่าผมทำหลังคาเนี่ย มัน คุม ฝนได้มากน้อยขนาดไหนนะครับผมวันนี้เนี่ย ฝนตกลงมาไปปล่อยตลอดทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ฟ้ามืดครึ้มมากๆเลยครับผม ก็ถ้าขึ้นไปถึงเนี่ยผมคิดว่า น่าจะโอเคนะครับ มารอลุ้นกันว่าหลังคาที่ผมไปทำเนี่ยมันจะ กันฝนได้ มากน้อยขนาดไหนนะครับไปครับพี่ๆ เส้นทางที่ผมมาเนี่ย ก็ไม่ได้มานานนะเห็นไหมครับว่า ลูกไม้ที่ตกลงมาเนี่ยมัน ก็เติบโต ขึ้นมาแบบเกลื่อนพื้นเลยนะครับ ก็คิดเอานะครับว่าผมไม่ได้มานานขนาดไหนนะ พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้ปีนเขาขึ้นมา ถึงยัง ที่พักของผมแล้วนะ นู่นเลยครับพี่ๆนี่ ปีนเขามาจากข้างล่างนู่นเลยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปดูว่า มัน กันฝนหรือเปล่านะครับ เหนื่อยมากๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ ไป ดีนะที่มีบันไดนะฮะถ้าไม่มีบันไดนี่เราต้องปีนตาม ต้นไม้นี่นะพี่นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่า ก็ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมัน โค้งแล้วก็งอนะครับเหมาะสำหรับที่จะทำที่พักผมก็เลย เลือกตรงนี้นะครับผมนี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งที่ยื่นมาติดกับ กอไผ่หนามนะครับผม พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ขึ้นมา ถึงยังบ้านต้นไม้ของผมแล้วนะ ก็ พื้นนะครับผมสังเกตดูแล้วนะครับก็ไม่ได้โดนน้ำเลยนะครับผม แล้วก็ตาของผมเนี่ยสบายใจเฉิมได้เลยครับ ต่อไปก็จะไม่โดนน้ำแล้วนะครับผม เวลาขึ้นมาพักก็จะได้แบบสะดวกสบายนะฮะ แล้วก็จะได้ไม่ต้อง กังวลว่าฝนจะตกหรือไม่ตกนะครับผม ต่อไปนี้ก็คงจะแบบ ขึ้นมาพักแบบ ชมวิวตามบรรยากาศ แบบธรรมชาติธรรมชาติได้เต็มร้อยเลยนะครับผม นะ ภาพข้างบนเนี่ย สวยๆนะครับผม มองไปสุดหูสุดลูกตาเนี่ยมันก็จะบังกับใบไม้นะครับอาจจะมองไปไม่เห็นวิวด้านนอกมากเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยว ตัวผมเองเนี่ยก็ต้อง ผูกเปลก่อนนะครับผมหลังจากนั้นก็ต้องขอพักนิดหนึ่งฮะ เพราะปีนเขาขึ้นมานี่เหนื่อยมากๆเลยแล้วก็ได้เหงื่อมากๆเลยนะครับพี่ๆนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ก่อกองไฟนะครับผมหลังจากผมได้พักสักพักหนึ่งนะครับผมก็ก่อให้ไล่ยุงนะฮะนะเพราะว่าในช่วงหน้าฝนแบบนี้เนี่ยในป่านะฮะยุงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เลยต้องก่อกองไฟไล่ยุงสักหน่อยนะครับผม มาครับก็เดี๋ยวเรามาทานข้าวกันดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยผมก็ได้เอา ข้าวมาจากที่บ้านนะฮะแล้วก็ ทอดหมูมาด้วยนะครับนี่กินข้าวท่ามกลางบรรยากาศที่แบบล้อมรอบไปด้วย ต้นไม้เขียวขจีแล้วก็เสียงฟ้าร้องมาระยะระยะนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าในเย็นนี้นะครับผม ก็ถ้าตกก็ดีครับผมไม่ตกก็ดีครับ <coughs> และตอนนี้นะครับผมก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับผม ก็ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ขอนั่งพักก่อนนะครับผม นั่งนอนฟังเสียง บรรยากาศเสียงนกแล้วก็เสียงสัตว์ที่อยู่ในป่าร้อง นะครับ สบายๆคนเดียวนะครับผม ก็ในวันนี้เนี่ยเป็นช่วงบรรยากาศที่แบบว่า ไม่อบอ้าวเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่มีแดดเลยนะครับผม ฝนก็ตกมาเป็นระยะระยะนะครับตกมาปล่อยๆนะครับผมตลอดทั้งวัน พอถึงช่วงเย็นเนี่ยได้ยินเสียงแต่ฟ้าร้องนะฮะ มาอยู่ท่ามกลางในป่าบรรยากาศแบบสบายๆแบบนี้ก็ สงบดีนะครับผมก็เดี๋ยว ตัวผมเองก็จะขอ นอนพักผ่อน สักพักนะครับผมแล้วก็ค่อยเจอกันในช่วงเย็นๆ ใกล้ๆมืดอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้านะครับผมเช้าวันนี้เนี่ยก็มีเสียงนกร้องบริเวณรอบๆแคมป์ผมนะ ก็นานมาแล้วนะครับที่ผมเองเนี่ยไม่ได้มาตรงนี้นะครับ ก็ได้มานอนอีกครั้งหนึ่งนะครับภาพแล้วก็บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวก็มีหมอกจางๆในยามเช้านี้นะครับแล้วก็บวกกับเมื่อคืนเนี่ยผมหลับฝันดีนะครับผมก็ไม่วุ่นวายใจครับอยู่กับธรรมชาติเนี่ยไม่มีอะไรที่ ต้องกังวลเลยนะครับผมเงียบสงบมากๆเลยนะฮะก็ข้างบนนี้ไม่มีตัวอะไรขึ้นมาถึงนะ นี่นอกจากว่า พวกงูเนี่ยอาจจะเลื้อยขึ้นมาได้นะครับผม โอเคครับผม ก็ในยามเช้านี้นะครับตัวผมเองเนี่ยก็จะต้องเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับผมเนาะ ก็มีธุระต้องไปทำนู่นทำนี่ด้วยนะครับผม ไว้เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเนี่ยผมจะไป ถ่ายทำคลิปให้พี่ได้ชมกันอีกนะครับผมอาจจะไม่ใช่ที่นี่นะครับอาจจะเป็นที่อื่นนะครับผมขอบคุณพี่ๆที่กำลังรับชม คลิปของผมเนี่ยมาถึงท้ายนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเนาะ คลิปของผมเนี่ยอาจจะ ดูเฉยชาอาจจะมีแต่ธรรมชาติให้พี่ได้ชมนะครับผมอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นนะฮะก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันไปนะครับผมนะไว้เจอกัน EP หน้าบ๊ายบายครับผม